โอเค ตอนนี้เราอยู่ใน Discord ของ ANIME WORLD TOWER DEFENSE ตอนนี้เขาแจ้งแล้วว่าจะอัปเดตเสร็จวันไหน นี่เขาก็แจ้งแล้วว่าจะอัปเดตวันไหน เขาได้เพิ่มอะไรบ้างเนี่ย เออ เพิ่มสิ่งที่ทำให้คุณได้ Data เก่ากลับคืนมา โอเค แล้วก็การ re-Data เนี่ยอาจจะไม่ต้องเกิดขึ้นก็ได้ อุ้ยอันนี้เรื่องดีเลยนะเนี่ย ตอนนี้ dev เหลือแค่ สอง ระบบ แล้วก็เขาจะไม่ re-Data นะ แล้วก็จะแจกโค้ดเหมือนเดิม เกมเนี่ยอาจจะเปิดตัวในวันที่ สามสิบ กับ สามสิบเอ็ด ถ้าหาก dev เขาไม่เจอปัญหานะ นี่คือเหมือนในออสไตน์นะ เป็นหุ่นยนต์ขี่เป็นอีวานเกเลียน สปอยต่อมาเป็นตัวละครอะไรไม่รู้มองไม่ชัด อีกตัวเนี่ยคือเป็นตัวละครเบคุยะที่จะเข้ามาในเกมนะ สปอยต่อมาเป็นรูปเงาตัวละครอะไรก็ยังไม่รู้ตอนนี้เขายังไม่เฉลย ที่สำคัญเนี่ยมีโกจิต้าด้วยอาจจะมาในอัปเดตครั้งนี้
มีสปอยไอเซนด้วย น่าจะมาเป็นตัวละครแหละ อย่ามาเป็นบอสเลยนะ
สำหรับด้านล่างเนี่ยจะเป็นการฟิวชั่นของโกคูกับเบจิต้ารูปสปอยเป็นโกจิต้านะแต่ตัวละครออกมาทำไมเป็นเบจิโต้เนี่ยงงเหมือนกัน มีสปอยต่อมาเป็นตัวละครอะไรก็ยังไม่รู้เขายังไม่บอก ที่สำคัญมีระบบ อี โว ใหม่ด้วยนี่เป็นอย่างนี้เลย อย่างที่เห็นในภาพเป็นโกคูแบ็กที่กำลัง อี โว ไม่รู้ว่าเป็นระบบใหม่หรือว่าเป็นแค่ cutscene ที่เพิ่มเข้ามา สำหรับด้านล่างนะก็จะมี skill ของ Archer นะ ไม่รู้ว่าเขาปรับใหม่หรือเปล่า แต่ถ้าปรับใหม่ก็คงจะดีมาก เพราะไม่รู้ว่า skill Archer เนี่ยปัจจุบันทำอะไรได้ สปอยต่อมาเนี่ยเป็นตัวละครจาก Fate ตีกัน ไม่รู้ว่าจะเป็นเซเบอร์หรือเปล่าที่เข้ามาในเกม ส่วนภาพท้ายนี่คือรู้สึกมันจะเป็นด่านใหม่นะ ไม่รู้ว่าเป็นด่านอะไร ก็จบแล้วสำหรับการสปอยคร่าวๆของแบบ ANIME WORLD TOWER DEFENSE สรุปก็คืออาจจะเปิดวันที่ สามสิบ หรือไม่ก็ สามสิบเอ็ด ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาด